ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับรายการ PlayfulLive วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่บูธ HONDA กับรถตัวแรงนะครับ
HONDA CBR พัน Triple R นะครับ
อาร์ สามตัว
ไม่ได้สองตัวแล้วสามตัวแล้วตอนนี้นะครับ
สามตัว
แล้วก็เป็น SP ด้วยนะครับ ที่เรามาให้ดู
Special
Special อีกต่างหากนะครับ
อืม
เพราะมันจะมีตัว Triple R ธรรมดา
อ่า
นะครับ สีดำด้านหลังเห็นไหมฮะ
ครับเห็นอยู่นะครับ
สีดำด้านหลังนะครับ กับตัวนี้นะครับเป็นสี
ครับ
tricolor นะครับ
อ่า
ทำออกมานะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ
ครับ
ถามว่าตัวนี้กับตัว ซี บี อาร์ พัน Double R ตัวเก่าเนี่ยมันต่างกันยังไง
อืม
มันเปลี่ยนโมเดลเลยนะ
ครับ
นะครับ ไม่ได้เครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมแล้วนะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนคือเปลี่ยนทั้งคัน
ครับ
นะครับเอ่อตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ เครื่องสี่สูบเรียงนะครับ แล้วก็พันซีซีเหมือนกัน
ครับ
แต่เปลี่ยนขนาดกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงชักสั้นลงนะครับ คือมันมันส่งผลให้อย่างในสเปคเนี่ยที่เขาแจ้งมานะครับ แรงม้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ แรงม้า
อันนี้คือสเปคเมืองนอกนะ
ใช่ครับ HONDA ไม่ติ่มแล้ว
ไม่ไม่นะ
<laughs> ไม่ติ่มไม่ติ่มเหมือนเมื่อคนบอก
ไม่ติ่มนะใครบอก แรงม้าร้อยแปดสิบคนอื่นเขาสองร้อยกันไม่ใช่นะ
เออ เมื่อก่อนบอก HONDA ไม่แรงนะครับ พอเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าเป็น over square ก็คือกระบอกสูบนะครับ ใหญ่กว่าระยะช่วงชักเยอะๆเนี่ยนะครับมันทำให้รถมันสามารถทำรอบได้สูงมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับ แรงม้ามันถึงได้ตามมานะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า
โอเค
ไอ ซี บี อาร์ พัน Double R เนี่ยเขาว่า Double R
ครับ
R สามตัวเนี่ย
Triple R
เออ Triple R ว่ะ
<laughs> ต้อง Triple R
ต้อง Triple R นะ
นะครับ
Double R มันคือตัวก่อน
Triple R ใช่ R สาม
ต้อง Triple R แล้วก็ตัวนี้ตัว
ตัว
SP ด้วย
ครับ
แล้วตัวที่เป็นตัวพิเศษขึ้นมาจากตัวธรรมดานะครับ
อืม
เพราะมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูตัวธรรมดาก่อนดีกว่า
Triple R ตัวธรรมดานะครับไม่ใช่
ตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว SP
ไม่ไม่ใช่ตัว Special
แล้วทีนี้เราจะได้มาดูว่าตัว SP เนี่ยมันมีอะไรที่มันต่างกัน
อ่ะนะครับ ก็ตัวตัวเครื่องยนต์นะครับ เหมือนกันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ แต่ส่วนถ้าเป็นตัวตัว Triple R ธรรมดานะครับ ก็สังเกตนะครับ ตัวช็อคอัพนะครับช็อคอัพหน้านะครับ จะเป็น Showa แต่เป็น Showa แบบ manual นะครับ ก็คือใช้การปรับตั้งนะครับ
อ่า
โดยใช้
ครับผม
โดยใช้ไขควง
ปรับคลิก
ปรับคลิกปรับคลิกเอาเป็นเป็นแบบเป็นแบบปกตินะครับ
อืม ครับ
โชว่าหลังก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนพวกระบบหน้าจอนะครับ พวกระบบเบรกอะไรพวกนี้
หน้าจอกับเบรกเป็นตัวเดียวกันอยู่
ใช่ครับเป็นตัวเดียวกัน
เขาบอกว่ามันมาจากตัว อาร์ ซี วี เลยนะ
อ่าหน้าหน้าจอเดียวกัน
หน้าจอเดียวกันกับตัวตัวจี
พวกหน้าจอเดียวกัน
พี เลยนะ
ใช่ครับ แต่ว่าตัวปั๊มเบรกนะครับ อย่างเบรกหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Nissin
อ่า
ให้มันเป็น Nissin นะครับ
เพราะว่าพอพื้นฐานของ HONDA เขาใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะ
ใช่ใช้ Nissin อยู่แล้วแล้ว
แล้วก็เป็นการเป็นการยึดแบบ Radial Mount
ครับยึด radial mount
แล้วก็ใช้จาน
อืม
floating
ตัว Triple R เนี่ยจะให้ท่อเดิมท่อสต็อกมาเลยนะยี่ห้ออะไรครับ
Akrapovic ครับ
Akrapovic นะครับคือ
แล้วก็มีนี่ด้วยนะ
ได้
โลโก้ ซี บี อาร์ Fireblade ก็คือคือเหมือนเขาออกแบบมาให้ตรงรุ่นอ่า
อ่า ตรงรุ่น อืมท่อตรงรุ่นนะครับแล้วก็เป็นดูจากเนื้องานนะครับน่าจะเป็นลักษณะไทเทเนียมนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ก็
สมราคา
สมราคาตัวนี้ราคาเปิดมาประมาณ
อืม
เก้าแสน กว่า เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าประมาณล้านนึงอะนะครับ
ครับผม
ง่ายๆนะครับก็ล้านหนึ่งทอนไม่กี่บาท
ใช่ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่ใช้กุญแจแล้วนะ
นะครับ อืมเป็น keyless
เป็น keyless นะครับเดี๋ยวเรามาดู
อ่าสังเกตนะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีช่องกุญแจสำหรับขันละไม่มีช่องกุญแจสำหรับขันนะครับจะมีปุ่มตรงนี้เนี่ย
อ่า อยู่ตรงนี้ละ
นะครับอ่าเหมือนพวกตระกูล อาร์ วัน เอ็ม นะที่พี่แจ้งนะครับก็เป็น
อ่า
keyless
ใช่ครับ
อืมก็ตัวนี้ก็เป็นสเปคตัวธรรมดาอันนี้คือคร่าวๆนะครับส่วน
ตัวนี้ไม่มี quickshift นะ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่มี quickshift
เขาบอกว่าตัวนี้ไม่มี quickshift มาให้นะครับ
ใช่ครับ ก็คือถ้าคุณจะใช้คุณก็ต้องไปติดตั้งเพิ่มเอา
แล้วอย่างอันนี้เขาก็ยังนี่อยู่นะ ยังคงโลโก้ HONDA ไว้ตรงนี้ที่เดิมอยู่นะ
อ่า
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ
ใช่ โลโก้ปีกนกนะครับซึ่ง
ใช่
แรงม้าเพิ่มมาแบบก้าวกระโดดขนาดนี้นะครับก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งของ HONDA ในวงการแข่งขันเนาะ
ใช่ เมื่อก่อนก็ติ๋มติ๋ม
ในในรายการ ในรายการ World Superbike เนี่ยจริงๆ HONDA ลงลงแข่งร่วมลงแข่งมาตลอดครับแต่ผลงานอาจจะไม่ค่อย
ไม่โดดเด่น
ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่พอผมเชื่อว่าถ้าได้เครื่องบล็อกนี้ไปเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นตัว
อืม
Triple R ตัวใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะสร้างผลงานได้ขึ้นมาเบียดกับคู่แข่งได้ดีนะครับอ่ะโอเคกิจพามาดูเอส
ครับ ตอนนี้ตัวเอส พี
ที เอส ที เอาจ่อเลยต่างตรงไหนบ้าง
นี่เมื่อกี้เราเราไล่เหมือนที่เราพูดกันคันนู้นเลยนะ
อ่ะ
ตัวแรกเลยนะครับ
โช้ค
ผมเห็นเลยโช้คโช้คหน้านะครับ ตัวนี้เป็นโช้ค Öhlins ละ
Öhlins
ไฟฟ้าด้วย
Öhlins ไฟฟ้านะครับสามารถปรับตั้งได้นะครับ
อ่า ตามที่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่แจ้งมานะเขาบอกว่ามันสามารถเซตค่าแข็งอ่อน
อืม อืม
ได้ที่ตัวปุ่มด้านข้างได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับผมหรือพวก damping นะครับไม่ต้องมานั่งเอาไขควง
อ่า อ่า ไม่เหมือน
นั่งขันแล้ว
ไม่เหมือนรุ่น standard ที่ต้องเอาไขควงมานั่งขัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนะครับ ปั๊มบนนะครับ ให้ Brembo มาแล้ว
ครับหน้าหลังจะเป็น Öhlins Öhlins นะครับ
Öhlins นะครับ Öhlins เซตได้เหมือนกันนะครับ
ครับชุดใหญ่
ชุดใหญ่
นะครับชุดใหญ่จัดมา
แล้วก็ปั๊มเบรกหน้า
เป็น Brembo นะครับ Stylema นะครับตัวนี้ตัวใหม่
ปั๊ม Brembo นะครับ ใช่ครับ
ตัวใหม่ที่ใช้ในตัว top top ของพวกรถสปอร์ต
ใช
นะครับข่องค่ายพวกค่ายยุโรปนะก็จะติด Stylema มาทั้งนั้นก็มันข้อดีมันคือน้ำหนักเบานะครับกระทัดรัดแต่ให้พลังเบรกที่สูง
ครับ แล้วก็ในด้านหน้านะครับก็
อืม
ram air เหมือนเดิม
ครับ
ram air แล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ช่องช่องลม
ที่เฮด ช่อง ram air นะครับ
อ่ะอันนี้นี่ช่องนี้พี่
อืม
ปีกปีก winglet
อ่าปีก winglet นะครับนี่เป็นมาตรฐานของตัวแรง
ใช่
ตัวแรงของรถแต่ละค่ายไปแล้ว
ใช่ครับ ต้องมี winglet ละ
อ่าแล้วก็ตัวนี้ที่บอกไปมันก็จะเพิ่มมาเพื่อระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเอ่อ Quick Shift นะครับ Quick Shift ตัวนี้ก็ติดตั้งมาให้จากโรงงาน
เรามาดูที่ quick shift อยู่ฝั่งนี้นะครับ
อ่าตัวนี้ Quick Shift ติดตั้งมาให้จากโรงงาน
อ่านี่ quickshift up down ด้วย
ห้าโลแล้วแรงกว่าตั้งหลายซีซีนะ
up down นะครับ
อ่า นะครับ
มันเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบ
ให้มาเลย
ให้มาเลย
นะครับ แล้วก็แต่ว่าตัวท่อก็ยังเป็น
อาคา
ก็ยังเป็นท่ออาคาเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ
อาคาติดตั้งจากโรงงานนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีโลโก้
อืม
ซี บี อาร์ Fireblade
อืม
อ่า ซึ่งตัวนี้พี่นัท มองอนาคตว่าไงบ้างพี่
คือผมว่าเขา พัฒนามาเป็นตัว Triple R นะครับเพราะว่า น่าจะเพื่อ ขยับมาตรฐานความแรงของรถสปอร์ตของ HONDA นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือ HONDA มันเริ่มติดภาพนะครับว่า เฮ้ยคือมันเป็นรถที่ขี่ถนนและคนใช้งานทั่วไปใช้งานได้ดีนะครับแต่พอไปลงแข่งขันเนี่ยเรื่องแรงม้านะครับหรือเรื่องกำลังเนี่ยอาจจะ
ครับ
ด้อยกว่าคู่แข่งนิดหน่อย นะครับมันทำให้ ในรายการแข่งขันเนี่ยผลงานออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
นะครับก็ตัวนี้พอเปลี่ยนช่วงชักมาลูกสูบแปดสิบเอ็ดเนี่ยแน่นอนชักสั้นขนาดนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเดี๋ยวพอทีมที่ใช้ HONDA เนี่ยเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับเรามารอดูผลงานว่าจะออกมาเป็นยังไง
ผมเชื่อว่าปีหน้านะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะดับเบิลยู
ครับ
เอส บี เค เนี่ย สนุกแน่นอน
ได้ตัวขี่ดีๆนะผมเชื่อว่าคาวาก็คาวานะครับมีหนาวๆกันบ้าง
ใช่ ดูกติเขาดูกติด้วยแหละ
<laughs> มีหนาวๆกันบ้างนะครับ
ครับผม
ก็ก็จัดเต็มขนาดนี้อย่างที่บอกคือทำออกมาเพื่อน่าจะตามกฎของโฮโมด้วย
ใช่ครับ
นะครับ โอเค
โอเค เรียบร้อยวันนี้
ก็ เรียบร้อยวันนี้
ลำลาครับ ข้อมูลครบถ้วน
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ